นับจากนาทีนี้เป็นต้นไปครับตื่นเต้นเร้าใจอย่างแน่นอนครับไปเจอกับสองพิธีกรผู้บรรยายครับคุณเป๊กกี้และก็พี่พิเชษครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมศึกมวยไทยพลังใหม่ครับเขาเรียกว่านัดรวมนานาชาติเลยทีเดียวครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมอยู่ขณะนี้ครับโดยโปรโมเตอร์วิชาญจันทรวิสุทธิ์ครับไปดูประวัติคู่แรกกันเลยครับพี่พิเชษฐ์
สวัสดีครับ คู่แรกเปิดรายการวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ จับตามองครับ การชกคู่แรกวันนี้สตั๊ด ถือว่าเป็นนักชกดาวดังจากลัตเวียนะครับประสบการณ์น้อยหน่อยนะครับแต่ว่าสร้างผลงานเอาไว้ในช่วงที่ผ่านมาน่าสนใจเลยครับในวัย สิบเจ็ด ปีครับสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยนะครับ ส่วนเพชรเวียงจันทร์ใต้เพชรบุรีครับเป็นนักชกจากสปปลาวครับอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ ซ้อมอยู่ที่นู่นนะครับศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับในสังกัดของคุณใต้เพชรบุรีหรือว่าคุณนทีสุวรรณมาโจนั่นเองนะครับไปดูฟอร์มหลังของมวยคู่แรกโอ้โหคุณเป๊กกี้เกือบไปซะแล้วครับทางด้านของเพชรเวียงจันทร์
มา
ตามกันต่อครับค่อยๆเปิดเกมขยับเข้าหาเพชรเวียงจันทร์อย่างที่ทุกท่านทราบว่าสองไฟที่ผ่านมาก็เป็นมวยเสริมนะครับสองไฟติดต่อกันครับ วันนี้เป็นตัวจิกในรายการครับเอาละครับวงในขวางหน้าขวางหน้ากากบาทครับเพชรเวียงจันทร์จากค่ายใต้เพชรบุรีครับ อ่า เอาละครับเข่าซ้ายยัดเข้าไป หนีวงในออกไหมไล่แขนได้ครับเอาละครับต้องดันสู้แล้วนะครับทางด้านของสตั๊ดคุณเป๊กกี้
แม่สตั๊กมันต้องฟรีคิกอย่างเดียวแล้วตอนนี้จากรัสเซียยุโรปเหนือนะครับแม่โดนขวางหน้านี่หัวมุดเลยนะครับเอาซัดโอ้ยโดนแทงเข่าซ้ายไปครับแม่กระหน่ำแล้วตีเข่าซ้ายครับ แม่เพชรเวียงจันทร์นะครับแม่ตีข้ามโขงเลยทีเดียวโอ้ย
โอ้ได้ทีขี่แพะไล่ครับตอนนี้เพชรเวียงจันทร์เสียบตี ตีให้รู้จักเอาขวางหน้าไว้ตีด้วยซ้ายทีหนึ่งสตันเริ่มจะแม่โงหัวไม่ขึ้นครับตอนนี้ ผมเผาเริ่มจะยุ่งเหยิงแล้วโดนไปเยอะครับแม่แต่ว่าอย่าลืมนะสตันนี่แข็งแรงนะครับฟิตถึงบำรุงดีไม่มีหมดคุณเป๊กกี้
เอาแหมมวยในหัวสิงนะครับ
เอา เออ
อ่ะมาไกลจากภูเก็ตนะครับไม่ต้องห่วง
ไม่ยอมง่ายๆผมเชื่อว่าไม่ยอมง่ายๆครับ
อ่า ไม่มียอมไม่มียอมมาฟ้องมาเลยไม่มียอมไม่มียอมฟ้องมาเลยโอ้ยขวาแทงขวาไปทีหนึ่งเอากดไว้กดไว้ก่อนการต้านไว้อยู่ต้านให้อยู่
อืมนะครับเจอขวางหน้ากากบาทแล้วครับสามเหลี่ยมมุมระฆังครับกรรมการแยกออกมา
ส่งสัญญาณบอกต่อยอย่างเดียวครับสตัสศอก เอาตี เอาละครับมา มา งัด วันนี้ก็โอ้โหเจ้าเพชรเวียงจันทร์ก็มาดีจริงๆเลยครับแข็งแรงมากครับ
โอ้ก้มลงไปครับ
แม่
ก้มลงไปโดนเข่าเลยครับคุณเบกกี้
แม่โดนขวางหน้านะครับดัน
อ่ะแตกนะน้ำเงินแตกแล้ว
ดันเข้าไปเอาเอ้ยแตกโอ้ยโอ้ยโอ้โดนศอกอีกสองทีครับมานึกว่าเป็นเรื่องนะครับอ่าเอางัดศอกหน่อยครับสตั๊ด สตั๊ดแยกออกมา แม่วงในนี่เพชรเวียงจันทร์นี่ตีไม่หยุดครับโอ้แตกนะครับบริเวณใต้ตาขวาโอ้โหโอ้ย กระทุ้งเข้าไปครับมา
อืมนั่นแหละครับต้องบอกว่าช็อตนี้นะครับที่ทางด้านของสตั๊ด ยังแก้ไม่ได้ครับ วงในครับมาเอาละครับ ทางด้านเพชรเวียงจันทร์พลาดโดนคมศอกแตกนะครับมีตำหนิไปแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับแกถึงตัวตลอดเวลาเอาละครับมาหิ้วมาลากมากระชากมาครับ เข่าขวาเด้งเข้าไป หนีเข่าไม่ออกครับ
โอ้เหมือนตีกระสอบครับตอนนี้สตั๊ด ไม่มีลูกไหนจะมาสู้ครับนอกจากหมัดกับศอกแล้วครับเข่าก็คงจะไม่ไหวครับ ตอนนี้รวนไปหมดแล้วครับโอ้โหลำไส้โอ้ยปั่นป่วน แม่กรรมการว่าไงครับกรรมการยุติเลยครับ เห็นทรงมวยของสตั๊ดแล้ว โอ้โหรับเยอะมากๆครับวันนี้เจอเพชรเวียงจันทร์นี่ใส่ยับเลยครับคุณเป๊กกี้
มาเกียนผ้างให้ตีเลยทีเดียวนะครับสตั๊ดก็เป็นผลงานที่เด็ดขาดนะครับของเพชรเวียงจันทร์ใต้เพชรบุรีนะครับชนะเช็คเกิลน็อกเอาท์ในยกที่สี่นะครับไปดูภาพช้าๆครับคุณแจ๊ด
อ่ะดูนะครับแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับ อ่าเนี่ยครับไม่มีช่องไฟให้สตั๊ดนะครับพยายามจะดึงศอกกลับหิรันม้วนแผ่นดินนะครับ ไฟที่มาที่ไฟที่ผ่านมาที่ชกกับคงเบ้งก็โชว์ให้เห็นแล้วนะครับ อาวุธมวยไทยแกมีทุกอย่างนะครับทางด้านของสตั๊ดแต่ว่าเนี่ยครับหนีเข่าไม่ออกครับ และดูนะครับเพชรเวียงจันทร์ต้องบอกว่าต่อยได้ถูกทรงมากๆครับโอ้โหสุดท้ายท้ายสุดแล้วกรรมการณรินทร์พองหิรันนะครับโบกมือ bye bye ครับยุติการชก